ฝ้าไหลหามโค้ดตึ๊บ อ่าหมดแล้ว
วางแดงก่อน
มาทางนี้ครับอ่าจะเอาสีแดงก่อนนะครับ
ไปซ้าย เจอดำ
กำลังประมวลอยู่เจอดำ ถอยอ่ายังได้อยู่
เจอดำอีกแล้ว
ล้อสามารถเหยียบเส้นได้ไม่เกินห้าวินาทีนะครับ
หาหา
อ่าเซ็นเซอร์ปึ๊บอ่าถอยออกปึ๊บปึ๊บอ่าครอบเส้นบังคับ retire หนึ่ง ยังหมุนมาเหมือนเดิมนะครับเออหมุนทางนู้นเพื่อจะ เพราะโค้ชเขาเขียนมาแล้วเพื่อเลี้ยวซ้าย
ซ้ายมาเอาแดง
คนที่ดูนะครับสังเกตโค้ชจะเหมือนเดิมนะครับโค้ชที่เขาเขียนแดงเอาครับแดงลงสิบห้าคะแนน
แดง
เอาสีแดงที่ทายใช่ไหม
เช็คล้อยังไม่เหยียบครับไม่เป็นไร เช็คอยู่ล้อยังไม่เหยียบ ปึ๊บ ได้ เช็คอยู่ ระดับสูงต้องให้เวลามันหน่อยนะครับมันจะได้เช็ค ระยะเซ็นเซอร์ประมวลผลหน่อย ปึ๊บ ได้ ปึ๊บได้ อ่าต่อไปจะไปเหลืองนะครับดูนะครับว่าจะเทได้ไหม เอาเลี้ยวก่อนครับอาจจะขึ้นเนินก่อน เลี้ยวซ้ายอีกเช็คอีก เวลาตอนนี้หนึ่งนาทียี่สิบห้าบังคับ retire โอ้กระพริบตาไม่ได้เลยครับเมื่อกี้ที่ครูกระพริบตา โอ้โอ้งั้นเดี๋ยวคุณจะทำแบบนี้นะครูกระพริบตาปุ๊บคล่อมเลย เร็วมาก โค้ดโอเค
โอ้เช็คอีก เขาสีเลี้ยวซ้ายนี่เหรอ เดินไปแล้วเลี้ยวซ้าย
รอเลยนะครับทีมต่อไปเสร็จนี้นี่แข่งนะครับ ยังเช็คอยู่ล้อยังไม่เหยียบนะครับอ่าบังคับ retire ครูจะบังคับ retire เมื่อล้อเหยียบคล่อมนะครับเซ็นเซอร์ยังเช็คอยู่ครูไม่ได้ว่าอะไร สองนาที เหลืออีก ยี่อ่าเหลืออีกสองนาทีครึ่ง อุ้ยหวาดเสียว
เชื่อ
ยังเช็คอยู่เซ็นเซอร์ยังเช็คอยู่ เหยียบนิดเดียวยังไม่ถึงห้าวิ เช็คอยู่ สามนาทีเหลือสองนาทีนะครับ อ่าบังคับ retire โอ้ตัวนี้กระพริบตามไม่ได้เลยครับตัวนี้
ทำร่างไห้บ่ได้บ่
หันได้หันไปทางใดก็ได้สามทางนั่นน่ะ
เราเราทางสี่แล้วครับ
ได้เมื่อ
เขาบ่บอกว่า
โอ้หันไปเลยก็ครูยังบอกเลยมันออกทะเลได้หันมันที่นี่ ครูอธิบายแล้วว่าหันทางไหนก็ได้ พร้อมเส้นครับ เออหันทางไหนก็ได้
ยังไว้
ออกได้ทั้งสามทาง
ตรงไหนได้มีคะแนน
กดอย่าดิ้นไหลเออ มันต้องหมุนเหมือนเดิมนั่นแหละหุ่นนั่น ตอนนี้มันพยายามไปเหลืองแต่รู้สึกว่ามันจะพยายาม หนีไปยังไงไม่รู้ ตั้งลำอยู่นะครับอ้าวขึ้นแล้ว
โอ้
อ้าว
เจดำ
ปึ๊บมัน ไม่น่าจะเจอดำนะมันเซ็นเซอร์เขาใกล้พื้นอยู่นะมันใกล้นะน่ะ ใกล้หรือมันมองเห็นเป็นดำบอกเอาขึ้นมาแล้ว
กลับมาหาเหลือง
เช็คอยู่หมุนอ้าวหมุนลงมา อีกประมาณยี่สิบวินาที เช็คถอยเออเช็คถอย
ยายคนไทย แม่งเลย
เอ้ย เบิดกระโหลกเลย